ใครมี plan เที่ยวขอนแก่นอยากพักในตัวเมือง แต่งบน้อย บอกเลยว่าห้ามพลาดวิดีโอนี้ พักไหนดีคัดมาให้แล้วกับ สิบ ที่พักขอนแก่นสวยๆ ในตัวเมือง ราคาถูก แค่หลักร้อย รวมที่พักบรรยากาศดีๆ เดินทางสะดวกแถมราคาประหยัด สามารถเช็คราคาแต่ละที่ได้ในคอมเมนต์ที่ปักหมุด หรือรายละเอียดใต้วิดีโอได้เลยค่ะ เริ่มกันที่ที่พักแรก โรงแรม โอ เอ็ม จี โรงแรมใจกลางเมืองขอนแก่นที่มาพร้อมบรรยากาศสบายๆ แต่เต็มไปด้วยความเท่ ตกแต่งด้วยโปสเตอร์หนัง และฟิกเกอร์สะสมเก๋ๆ ให้ feel เหมือนหลุดเข้าไปในโลกภาพยนตร์เลยค่ะ ภายในห้องพักจัดเต็มสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ทั้งเตียงนุ่มๆ แอร์เย็นฉ่ำ กาต้มน้ำร้อน ขนมและกาแฟ แชมพู ครีมอาบน้ำ ที่จอดรถก็กว้างขวาง มีลิฟต์บริการ ใครชอบปั่นจักรยานก็มีให้ยืมปั่นเที่ยวได้ฟรีๆ อีกด้วยค่ะ สอง โรงแรมฮ็อป อินน์ขอนแก่น ที่พักสีฟ้าสะดุดตาใจกลางเมือง ย่านถนนศรีจันทร์ เหมาะกับนักเดินทางที่มองหาที่พักราคาประหยัด แถมยังมีที่จอดรถกว้างขวาง ด้านหน้าโรงแรมรายล้อมไปด้วยร้านนั่งชิลให้เลือกเพียบ บรรยากาศคึกคักสุดๆ ภายในห้องพักตกแต่งเรียบง่าย แม้ขนาดห้องจะไม่ได้ใหญ่มาก แต่ก็จัดสรรพื้นที่ได้อย่างลงตัว เอาเป็นว่าใครมองหาที่พัก location ดีๆ ราคาสบายกระเป๋า ที่นี่ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจไม่น้อยเลยค่ะ สาม โรงแรมโรแมนติกขอนแก่น โรงแรมนี้โดดเด่นด้วยห้องพักขนาดใหญ่ ที่มาพร้อมระเบียงส่วนตัว พื้นที่นั่งเล่นและรับประทานอาหารแยกเป็นสัดส่วน ครัวขนาดย่อมพร้อมซิงค์ล้างจาน และตู้เย็น แถมยังมีไมโครเวฟไว้บริการในพื้นที่ส่วนกลางอีกด้วยค่ะ บรรยากาศภายในโรงแรมให้ความรู้สึกสบายๆ เหมือนอยู่บ้าน ห้องพักตกแต่งอย่างสวยงาม มีที่จอดรถกว้างขวาง เดินทางสะดวกสบายค่ะ สี่ B Hotel โรงแรมสไตล์โมเดิร์นที่ตกแต่งอย่างเรียบง่าย พร้อมเตียงนุ่มหลับสบายตลอดคืนค่ะ ภายในห้องมีขนาดกำลังดี มาพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่บ้าน ที่จอดรถก็สะดวกสบาย ทำเลใกล้สถานที่ต่างๆ ในตัวเมือง โดยรวมแล้วถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาสำหรับการพักผ่อนมากค่ะ ห้า โรงแรมมันตราวารี โรงแรมสไตล์โมเดิร์นใจกลางเมืองใกล้บึงแก่นนครค่ะ ห้องพักกว้างขวาง พร้อมเตียงขนาดใหญ่ ห้องน้ำแยกโซนเปียกแห้ง และมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ทั้งกาน้ำร้อน ชุดกาแฟ น้ำดื่ม และปลั๊กไฟหลายจุด แถมยังมีสระว่ายน้ำให้คุณได้แหวกว่ายคลายร้อนอีกด้วยนะ อิ่มอร่อยกับบุฟเฟ่อาหารเช้าจัดเต็ม บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆ ค่ะ หก L Hotel โรงแรมแถวโรงเรียนแก่นนคร ถนนเหล่านาดี อยู่ในซอยเงียบสงบค่ะ ห้องพักกว้างขวาง แอร์เย็นฉ่ำ พร้อมเตียงนุ่มๆ แถมยังมีระเบียงส่วนตัวให้ได้ชมวิวอีกด้วยนะคะ ที่จอดรถก็กว้างขวาง ภายในโรงแรมยังมีทั้งสระว่ายน้ำ ตู้กดเครื่องดื่ม และอาหารเช้าให้เติมพลังยามเช้า ถือเป็นที่พักที่ลงตัวสำหรับคนที่มองหาความเงียบสงบในขอนแก่นค่ะ เจ็ด โรงแรมสิรินเรสซิเดนต์ขอนแก่น ที่พักนี้คุ้มค่าคุ้มราคามากค่ะ ตั้งอยู่ในทำเลที่สะดวกสบาย เดินทางง่าย แถมที่จอดรถยังกว้างขวางสุดๆ สไตล์การตกแต่งเน้นความเรียบง่ายแต่ดูอบอุ่น ห้องพักกว้างขวาง มีพื้นที่ให้วางสัมภาระได้เยอะ แอร์เย็นฉ่ำ แถมยังมีอาหารเช้าอร่อยๆ ให้บริการอีกด้วยนะคะ ใครมองหาที่พักราคาประหยัด แต่คุณภาพจัดเต็ม ต้องลองมาพักดูสักครั้ง แปด โรงแรม บี ทู ขอนแก่น ตลาดอู้ฟู่พรีเมียร์ โรงแรมนี้ตั้งอยู่ติดถนนใหญ่ ใกล้ตลาดและแหล่งของกิน เดินทางสะดวกมากเลยค่ะ สไตล์ของที่พักเน้นความเรียบง่าย สะอาดตา เหมาะกับคนที่ต้องการพักผ่อนแบบสบายๆ ห้องพักขนาดกระทัดรัด แอร์เย็นฉ่ำ นอนหลับสบาย แถมยังใกล้ตลาดอู้ฟู่ด้วยนะคะ โดยรวมถือว่าโอเคเลยสำหรับใครที่มองหาที่พักราคาประหยัด แต่ได้ความสะดวกสบายครบครัน เก้า โรงแรมลาวิลล่าขอนแก่น โรงแรมบรรยากาศร่มรื่นใจกลางเมือง ใกล้แหล่งช้อปปิ้งและร้านอาหาร เดินทางสะดวกสบายด้วยที่จอดรถกว้างขวาง ห้องพักสไตล์โมเดิร์น ตกแต่งเรียบง่ายแต่แฝงไว้ด้วยความอบอุ่น แถมยังมีสระว่ายน้ำส่วนกลาง ให้คุณได้แหวกว่ายคลายร้อน สนุกสนานได้ทั้งครอบครัว ฟินไปกับอาหารเช้าสไตล์เวียดนาม ตอบโจทย์ทุกการพักผ่อนอย่างแท้จริงค่ะ สิบ Good Day Hotel โรงแรมสไตล์โมเดิร์นทันสมัย เฟอร์นิเจอร์ใหม่กิ๊ก เตียงนอนนุ่ม พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ทั้งทีวีจอใหญ่ที่ดู YouTube ได้ ไดร์เป่าผม สบู่ และแชมพู มีลิฟต์บริการ แถมยังมีขนมปังกาแฟให้ทานฟรีตอนเช้าอีกด้วยนะคะ บอกเลยว่าคุ้มเกินราคาหลักร้อยแน่นอน
ถ้าชอบคอนเทนต์นี้อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ไว้นะคะ วิดีโอหน้า พักไหนดีจะพาไปแนะนำที่พักดีๆที่ไหนอีก รอติดตามกันได้เลยค่ะ